ทัศนานุตตริยะ การเห็นที่ประเสริฐ จิตของบุคคลใด มีความประเสริฐหกอย่างนี้ อานุภาพจะเกิด ดังนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดงความประเสริฐ ความยอดเยี่ยม หกอย่าง อนุตตริยะคือความยอดเยี่ยม ประการที่หนึ่ง ทัศนานุตตริยะคือการเห็นที่ประเสริฐ เห็นอะไร เห็นอย่างไร พุทธบริษัททั้งหลาย เราอาจจะคิดว่าเห็นสิ่งที่สวยงาม เห็นสิ่งที่พิเศษ ที่คนอื่นไม่เห็น แต่พระศาสดาทรงตรัสโดยตรงว่าทัศนะ อนุตตริยะการเห็นที่ประเสริฐที่ยอดเยี่ยมที่เป็นเลิศที่สุด นั่นคือเห็นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้การล่วงไป สองพันห้าร้อย ปี พุทธเนยะนี้หมายถึงคุณธรรมของพระองค์ หนึ่ง เห็นพุทธคุณ บริสุทธิ์ที่คุณ มหากรุณาธิคุณและ พระองค์ทรงมีเมตตา อันยิ่งใหญ่ คุณอันนี้คือเห็นคุณแห่งพุทธะ ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยตาเนื้อ แม้บุคคลจะตาดี มีตาที่มองเห็นได้ไกล ไม่มีโรคทางตา แต่ถ้าภายในไม่ได้เห็นธรรม ไม่ได้เห็นองค์พระศาสดา ไม่ได้เห็นคุณแห่งพุทธะนี้ ก็เชื่อว่าสายตานั้นยังมืดบอด แต่ถ้าบุคคลใด มีสายตาสายใจ มีตาปัญญาภายใน เห็น เห็นคุณแห่งพุทธะอันประเสริฐเลิศล้ำนี้ เรียกได้ว่า ท่านได้เกิดทัศนานุตตริยะ เป็นความประเสริฐความเลิศความยอดเยี่ยม ข้อที่หนึ่งแล้ว พระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็เชื่อว่าพุทธบริษัทผู้เป็นนักปฏิบัติทั้งหลาย ใช้คำว่านักปฏิบัติได้นะ พอเห็นความเพียรแล้วงดงามยิ่งนัก พระอาจารย์อิ่มใจนะและมีกำลังใจดีมาก การเข้าลานธรรมต่อยอดอีกนิดหนึ่ง ลานธรรมแห่งนี้เป็นลานที่มีความสงบและก็ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เรามีพุทธปฏิมากรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีพระคุณเจ้าพระมหาเถระ ผู้ทรงศีลทรงธรรม ทรงสมาธิปัญญา แม้แต่พระคุณเจ้าก็เป็นสักขีพยาน ดังรูปขององค์พระศาสดา ดังนั้นการเข้าสู่ลานธรรม ขอให้เข้าด้วยความสงบ ขอบิณฑบาตเข้าด้วยความสงบ สงบที่หนึ่งคือสงบวาจา ให้เอาคำพูดไว้ที่เต็นท์เก็บไว้ ในที่พักของเรา เราจะมีวาจาที่สงบเดินเข้ามาเนี่ยเสียงก็ไม่มีแล้ว เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อประสิทธิ์กล่าวว่าเสียงเป็นอันตรายต่อฌาน ถ้าเราเก็บเสียงนั้นก็เหลือแค่สองอย่างเนี่ยสบายเลย กายพูดไม่ได้ ยังไงก็ไม่มีเสียงค่อยๆเดินเข้ามาเดินเข้ามา พอเรามานั่งที่สงบ หาที่ให้เหมาะ นั่งให้สง่างามงามที่สุดที่เราจะนั่งได้ก็คืออิริยาบถของสมาธิดังพระพุทธรูปพระพุทธองค์เป็นแบบอย่าง ตัวตรงดำรงสติมั่น เราไม่พูดแล้วนะกายเราปิดไว้แล้วพอเก็บคำพูดไปที่เต็นท์ได้กลับไปเจอกันแน่นอน อีกอย่างแม้เราไม่พูดเขาก็จะพูดก็คือโทรศัพท์ รักษาตนเองก็ชื่อว่ารักษาหมู่คณะ ไม่มีป้ายบอกแต่จะดูคุณธรรมดูสติสัมปชัญญะจะดูรายละเอียดแต่จะมีความเมตตาและปรารถนาลึกว่าท่านทั้งหลายคงจะระลึกได้ จิตมีดวงเดียว ถ้าเราจะปฏิบัติธรรมอันประเสริฐ ยอดเยี่ยมอันเป็นเลิศเนี่ย เสียงโทรศัพท์มามันต้องไปแน่นอนมันจะรับสองอย่างไม่ได้ โอกาสทองของเราห้าวัน ในสามร้อยหกสิบห้า อีกสามร้อยหกสิบเราจะสรรทางโลกห้าวันนี้ขอให้เป็นวันที่เป็นทิพย์ วันที่พิเศษที่สุด ใส่บาตรให้พระอาจารย์ถือว่าเป็นวันที่พระอาจารย์ภูมิใจปลื้มใจกับเราทั้งหลาย อยากเห็นความงดงามมันมันน้อยนิดมากมันเสี้ยววินาทีของความเป็นทิพย์ในจิตจริงๆพอขึ้นไปสวรรค์ท่านจะเสียดายว่าทำไม่เต็มที่เสียดายจังทำน้อยจัง โดยเฉพาะพระคุณเจ้าวันนี้ปีนี้เป็นปีพิเศษ งดงามยิ่งนับพร้อมเพรียงกัน ดังนั้นหนึ่งชั่วโมงก็ขอขอนิมนต์นั่งปฏิบัติให้เต็มที่ครับลำพังเราอยู่ตามปกติ จะนั่งนี่ไม่ได้นานขนาดนี้หรอกแต่เวลางานปฏิบัติธรรมนี่มันจะเกื้อกูลกัน หนึ่งชั่วโมงในการชาร์จแบตโยมศีลแปดก็ว่าได้เยอะแต่ถ้าพระคุณเจ้า สองร้อยยี่สิบเจ็ดชาร์จหนึ่งชั่วโมงนี่การพิจารณาการสั่งสมบารมีอุ้ยได้มากจริงๆนะ เหมือนรถนะ ชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งชั่วโมงสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้านี่จะพิจารณาสิ่งใดไตรลักษณ์อุ้ยบารมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นิมนต์ครับ ผมอยู่ได้ก็เพราะมาปฏิบัติงานปฏิบัติธรรมนี่แหละอุปถาหลวงปู่พุทธา มีเวลาก็พักกายาแต่พองานปฏิบัติธรรมหลวงปู่ว่า ยุทธศักดิ์นะ ให้เน้นการปฏิบัตินะอุปถาหลวงปู่พอควร แม้ปู่ก็จะปฏิบัติเหมือนกัน เราจะเห็นองค์หลวงปู่มายืนภาวนามานั่งสมาธิ ดังนั้นปู่จะเห็นคุณค่าของการปฏิบัติเป็นสิ่งที่จะทำให้พระ ของเราหรือโยมทั้งหลายนี่ อยู่ได้ไปเป็นในพุทธศาสนาด้วยความปลื้มปีติเป็นหลักชัยไม้เท้าได้ในอนาคต ดังนั้นอย่าประมาทนะครับแม้ห้านาทีสิบนาที สองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าของท่าน มันจะพิจารณาไตรลักษณ์ได้อย่างเชี่ยวชาญเลยนะ ดังนั้นเมื่อกายสงบเข้ามาที่ลานธรรมก็เหลือแค่ใจทีนี้ ง่ายๆกำหนดที่ลมหายใจเข้าออกระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าให้เราเกิดทัศนานุตตริยะ คือเห็นในจิตในใจเห็นบุญเห็นคุณของพระพุทธองค์ ทรงสละชีวิตเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย กี่ล้านชาตินับไม่ถ้วนเพื่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีแต่ส่วนมากจะไม่รู้จักนะ เราทั้งหลายก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อพ่อผู้ยิ่งใหญ่มีความเมตตาต่อเราอย่างสุดๆฉะนั้นเลยเราจะไม่ทำให้อย่างถึงที่สุด ถ้าลงมือทำแบบสุดๆเราจะถึงที่สุดแห่งธรรมจะงดงามมากดังที่พระคุณเจ้าพระอาจารย์ได้บอก การมาล่วงหน้ามันจะได้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างแม้การให้ทานการปฏิบัติธรรมการลงมือกระทำถ้าใครทำก่อนจะได้ก่อนจะบรรลุธรรมก่อนเกิดชาติหน้ารวยตั้งแต่ปฐมวัยรวยก่อนใครเพื่อน ดังนั้นเรามาวัดผลเรามาธรรมยาตราเรามาศึกษาอุปนิสัยซึ่งกันและกันจะเห็นหมดเลยว่าใครมีเอื้อเฟื้อใครมีน้ำใจใครเห็นแก่ได้ใครจาคะใครเสียสละนี่แหละคือการปฏิบัติทั้งหมดดังนั้นขอให้เก็บ เก็บโมหะโทสะทิ้งเอาไว้ขอให้นักปฏิบัติทั้งหลายจงเบ่งบานด้วยยอดความดียอดศีลยอดสมาธิยอดปัญญาก็เป็นยอดเดียวกับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ถือครองไตรแห่งสมาธิปัญญาศีลงดงามยิ่งนักทัศนานุตตริยะคือการเห็น พระตถาคตเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะเห็นด้วยบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณ เมตตาธิคุณอย่างสุดซึ้งไม่มีเงื่อนไข ถ้าคิดไม่ออกซอกไม่เห็นให้คิดถึงพระเทวทัตกับพระคุณเจ้าราหุล พระคุณเจ้าราหุลนี่เป็นพระลูกยาลูกรัก รักในพระธรรมเทวทัตจะทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ทั้งเทวทัตและก็ราหุล องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีจิตเสมอกัน เมตตาเท่ากัน ทำได้ไหมล่ะเป็นเราทำได้ไหมล่ะแต่พระธรรม ทำได้พระพุทธองค์ทรงกระทำให้เห็นแล้ว มีจิตเสมอกัน เมตตาเท่ากัน อีกคนหนึ่งจะฆ่าพระพุทธองค์จะทำร้าย อีกคนหนึ่งเป็นลูกรักเป็นสามเณรอรหันต์งดงามยิ่งนัก ทั้งสองนี้พระพุทธองค์ก็มีจิตเสมอเหมือนกัน นี่คือความอัศจรรย์ของพระธรรมซึ่งไม่มีที่ไหนแต่มีที่ให้เราเพียรกระทำดังนั้นประการที่หนึ่งทัศนานุตตริยะขอให้ท่านทั้งหลายพุทธบริษัทจงเห็นด้วยจิตด้วยใจ เห็นบุญเห็นคุณพระพุทธองค์อย่างซาบซึ้งและก็ปีติจงอย่างลง จิตของท่านจะเป็นทิพย์จะมีพุทธะไหลเวียนในจิตอานุภาพจะเกิดมากแค่ระลึกถึงพุทธะ อานุภาพนั้นเพียรเกิดสวรรค์เป็นที่ไป กุศลใหญ่เพียรเกิดลงมาอีกก็ยังตามไปอีกพุทธะคือผู้ผู้เบิกบานผู้สว่างผู้รู้ ภพภูมิที่ไปก็จะมีแต่ภพภูมิที่เบิกบานสว่างและก็รู้แจ้งด้วยพุทธะนำทางเป็นแสงแห่งนามธรรมอันพิเศษวิคุณยิ่งนักประการที่สอง เสวนานุตตริยะ การได้ฟังที่ประเสริฐเลิศล้ำทางโลกอาจจะบอกว่าได้ฟังเสียงเพราะๆสวรรค์อาจจะบอกว่าขีดทิพย์ แต่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้ว่าการได้ฟังธรรมของพระตถาคต เหมือนเราทั้งหลายทั้งสวดทั้งสาธยาย แม้แต่ขณะนี้ก็ฟังธรรมของพระศาสดาซึ่งแสดงไว้ในพระไตรปิฎกพระคุณเจ้า ดังลูกพระองค์ได้นำมาบอกกล่าวว่า เสวนานุตตริยะคือการได้ฟังคำของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เกิดความซาบซึ้งเลื่อมใสศรัทธาแล้วลงมือเพียรกระทำประการที่สาม ลาภานุตตริยะ การได้ที่ประเสริฐ นั่นคือ ได้มีศรัทธาใน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปี่ยมล้นเต็มปลื้มปิติในหัวจิตหัวใจ ทางโลกอาจจะบอกว่าได้ทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่มีค่ามากยิ่งแต่สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นก็ต้องทิ้งไว้ในโลกไม่ได้ประเสริฐเลิศล้ำ แต่ถ้าเรา ได้มีศรัทธาในพระตถาคตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นหมันเปล่าก็แสดงว่าเราท่านทั้งหลายเป็นผู้ร่ำรวย ร่ำรวยด้วยศรัทธาที่ประเสริฐที่เลิศล้ำเพราะเรามีศรัทธาในพุทธะ เมื่อมีศรัทธาในพุทธะอย่างลงสู่การปฏิบัติท่านก็จะเห็นพระธรรม อันดับหนึ่งคือพุทธะสองคือธรรมะเมื่อเห็นพระธรรมคือความจริงที่เรากระทำแล้วได้ผลจริง ก็จะเห็นสังฆะคือพระสงฆ์ ในยะแห่งพระสงฆ์ก็คือตัวเราทั้งหลายคือใจของท่านน่ะเป็นผู้ประสงค์ถึงองค์พระศาสดา พระสงฆ์คือสักขีพยาน อรหันตสาวกทั้งหลายแม้พระคุณเจ้าอัครสาวกซ้ายขวา สืบทอดมาถึงครูบาอาจารย์นี่คือสักขีพยานว่าพระธรรมศักดิ์สิทธิ์จริงพระพุทธ มีอานุภาพจริงเราเรารวมเป็นหนึ่งเรียกว่าพระรัตนตรัยส่งมาถึงสมมติสงฆ์ดังครูบาอาจารย์ก็เป็นพระคุณเจ้าที่สืบทอดพุทธศาสนามา ดังนั้นการได้มีศรัทธา ในพระตถาคต จะน้อมนำท่านทั้งหลายไปสู่พระธรรมและก็พระสงฆ์เรียกว่าองค์รัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำ ต่อไปสิกขานุตตริยะ การได้ ศึกษาที่ประเสริฐการได้ศึกษาที่ประเสริฐคือได้ศึกษาในศีลสมาธิปัญญาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิคือยิ่ง ปกติเรามีศีลห้ามีศีลแปดในบรรพะแต่วันนี้เรามาศึกษารายละเอียดของศีลที่อย่างลึกลงไป แม้ศีลแปดประการความโกรธก็อย่าให้เกิด จงมีจิตเมตตา และในตลอดเวลา สี่ห้า วันในการปฏิบัติให้มีอนุสติสิบไหลเวียนในจิตความคิดห้ามไม่ได้ก็ให้คิดไปในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ คิดบ่อยๆพูดก็พูดในพุทธธรรมสังฆะ ต่อไปอีกศีลานุสติคิดถึงคุณของศีลให้จิตไหลเวียนอยู่ในคุณของศีลจาคานุสติ ระลึกถึงแล้วเป็นกุศลเป็นกรรมฐานกองหนึ่งไม่เป็นบาปคิดได้จิตจะเกิดผ่องใสเบาสบายเบิกบานเทวตานุสติระลึกถึงคุณของเทวดาหิริโอตตัปปะเพียรตั้งมั่นในจิตอานาปานสติการมีสติรู้สึกที่ลมหายใจเข้าออกเป็นกรรมฐานกองเอกเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำยิ่งเป็นที่ที่มารมองไม่เห็น นะดังนั้นมีจิตคิดไหลเวียนไปถึงกายคตาสติ ระลึกถึงกายเคลื่อนไหวไปมาถึงกายอสุภะแม้ที่สุดกายนี้ก็เป็นธาตุไฟน้ำดินลมหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งมีจิตมาถือครอง จงอย่าติดในกายเราในกายคนอื่นจงเจริญในจิตดวงนี้ด้วยพระธรรมของพระศาสดาให้สูงส่งพิญโยยิ่งขึ้นไป มรณานุสติระลึกถึงความตายเป็นของไม่เที่ยงไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นะดังนั้นชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบแม้ที่สุดแล้วอุปสมานุสติระลึกถึงคุณของพระนิพพาน ไม่ผ่านตนเองไม่ผ่านคนอื่นแล้วท่านจะผ่านพบพระนิพพานในองค์พระศาสดา นี่นี่คือ สิกขานุตตริยะการได้ศึกษาในสิกขาบทของพระศาสดา โยมฆราวาสน้อยก็ทานศีลภาวนาพระคุณเจ้าก็สมาธิปัญญาศีล วันนี้ เราได้มาครองผ้าไตรของพุทธองค์ สบงสังฆาจีวรเรียกว่าไตรสามอันนี้คือไตรภายนอกสง่างามยิ่งนักงดงามยิ่ง แต่คำว่าใจภายในของพระคุณเจ้าก็ต้องครองไตรแห่งสมาธิปัญญาศีลให้ได้ ถึงจะงดงามภายนอกงดงามภายในดังครูบาอาจารย์อรหันตสาวกถึงครูบาอาจารย์สืบทอดกันมาหลวงปู่สายหลวงปู่พุทธาถึงองค์ครูบาอาจารย์ท่านก็ครองทั้งไตรภายนอกครองทั้งไตรภายในแม้ฆราวาสน้อยอย่างเรา วันนี้กายมาครองศีลแปดประการ กายหยาบครองผ้าขาวชุดขาวจิตใจของท่านก็ต้องครองทานศีลภาวนาให้หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งก็จะงามนอกงามในดังนั้นสิ่งที่ประเสริฐนุตตริยะอนุตตริยะยอดเยี่ยมต่อไปนั่นก็คือ ปริจริยานุตตริยะคือการได้อุปถากคอยรับใช้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปถากพระรัตนตรัย ดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างครูบาอาจารย์คือการได้รับใช้อุปถากดูแลพุทธศาสนาอันนี้คือภาพรวม ได้ทำกับวัดกับวาเสียสละเกื้อกูลแต่ละงานเหมือนงานนี้ที่เกิดขึ้น ได้เห็นความเสียสละของครูบาอาจารย์ ของญาติของโยม ทั้งภายในภายนอก ทุกคน ทั้งข้าวของเงินทองปัจจัยทั้งแรงกายแรงสติแรงปัญญาเพียรปฏิบัติอันนี้แหละคือ เป็นความอุปถากที่ประเสริฐเป็นการรับใช้ที่ประเสริฐที่สุดเพราะเรารับใช้พระพุทธศาสนารับใช้องค์พระศาสดาคือพระรัตนตรัยอันเลิศล้ำเนื้อเสียงกล้าวแห่งเราทั้งหลายประการสุดท้าย อนุสตานุตตริยะคือการระลึกถึงที่ประเสริฐเลิศล้ำระลึกถึงอะไร การระลึกถึงพระตถาคตองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ดังนั้นแล้วถ้าจิตของบุคคลใดจิตเนี่ยเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยจิตด้วยใจ จิตดีใจดี ก็เชื่อว่าความสุขความสำเร็จติดตามอยู่ตลอดเวลาถ้าจิตของเราน้อมถึงความยอดเยี่ยมทั้งหกประการนี้ทั้งการได้เห็นพุทธะการได้ฟัง การได้มีศรัทธาอันประเสริฐเลิศล้ำการได้ศึกษาสิกขาอันประเสริฐของพระพุทธองค์ การได้อุปถากค้ำจุนดูแลคอยรับใช้พระพุทธศาสนาและการตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมพระสงฆ์ จิตของบุคคลนั้นก็จะเป็นจิตที่ยอดเยี่ยมเป็นจิตที่ประเสริฐที่เลิศที่สูงส่ง เป็นจิตที่เป็นทิพย์อยู่ตลอดเวลาแม้จะเป็นมนุษย์ด้วยกายหยาบแต่ใจของนั้น ใจของบุคคลนั้นมีอนุตตริยะมีความประเสริฐความเลิศความยอดเยี่ยมไหลเวียนอยู่ในจิต ก็เชื่อว่าเป็นทิพย์ในจิตในใจเหมือนเอาตัวไปตั้งไว้แล้วบนสวรรค์ไม่อยากไปก็ได้ไปเพราะสวรรค์ดิบจิตทิพย์เราสัมผัสได้เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ความเป็นทิพย์ที่เป็นสวรรค์ก็ย่อมเพียรเกิดขึ้นแต่ถ้าบุคคลใด ไม่มีความประเสริฐในจิตเลยไม่มีการระลึกถึงที่ยอดเยี่ยมการฟังที่ยอดเยี่ยมการได้มีศรัทธาที่ยอดเยี่ยม ก็เป็นจิตที่เศร้าหมองจิตที่หม่นหมองมืดดำ ตกต่ำไม่ขึ้นบนที่สูง ดังนั้นการปฏิบัติธรรมนี่คือการฝึกจิตเป็นศิลปะการใช้ความคิดการใช้จิตเจรไนจิตโดยอาศัยกายหยาบมาฝึกมาเพียรคำว่าบารมีไม่ใช่ที่ไหนอื่นไกลก็คือตัวเราเองสู้กับใจของเราเองคิดดีขณะนี้อภัยตอนนี้จิตก็เบาโปร่งโล่งสบาย คิดโกรธคิดโทสะขณะนี้จิตก็หนักหน่วงอึดอัดขัดเคืองคับแคบเป็นทุกข์ดังนั้นแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือศิลปะของการฝึกจิตโดยเอาพระธรรมของพระศาสดาที่แสดงไว้ตรัสไว้ดีแล้วนี่มาฝึกหัดปฏิบัติกายวาจาใจของเรา พระธรรมเนี่ยดีอยู่แล้วประเสริฐเลิศล้ำอยู่แล้วไม่ต้องปฏิบัติแต่มาปฏิบัติกายวาจาใจของเราให้เป็นธรรม คือน้อมเอาพระธรรมน่ะมาใส่ด้วยกายวาจาใจ ในขณะที่เราสวดพระธรรมอยู่ที่คำสวดและอยู่ที่อรรถรสวาจาของเรา โจทย์ของเราต่อไปทำอย่างไร เราจะถอดรหัสของพระธรรมที่เราสวด มาสู่ภาคของการปฏิบัติ การบูรณาการในชีวิตได้จริง ไม่ต้องมาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ได้แค่ขันธ์เดียว พระธรรมของพระศาสดานี่จะเชื่อมโยงกันทั้งหมด ทุกๆขันธ์ไม่มีขัดแย้ง สูตรของพระธรรมไม่เหมือนสูตรทางโลก เป็นสูตรที่ทุกคนต้องลงมือเพียรกระทำและจะมีความซาบซึ้ง พระธรรมคือหนึ่งเดียว มีแต่ความสุขความเจริญสิริวัณณะ ไม่มีโทษใดๆ แต่เราทั้งหลายใช้ชีวิตด้วยตัณหาด้วยความหลงด้วยความอยากที่ไม่อยู่ในคันลองคลองธรรม มันเลยเป็นอธรรมนอกเหนือออกไปจากคันลองของคลองธรรม ดังนั้นพระธรรมก็ไม่ได้ห้าม พระธรรมก็มีธรรมทางโลกแห่งฆราวาสน้อย ความเพียร ถ้าปรารถนาทรัพย์ ก็มีความอดทนซื่อสัตย์มั่นคงซื่อตรงขยัน ทรัพย์เกิดแน่นอน ถ้าอยากมีปัญญาศึกษาพระธรรม ศึกษาในคำสอนและลงมือเพียรกระทำ ถ้าอยากมีชื่อเสียงเกียรติยศ โด่งดังฟุ้งขจรไป ไม่ว่าจะไปที่ไหนบริษัทใด จงมีความซื่อสัตย์มีสัจจะซื่อตรงมั่นคง เขาก็สรรเสริญกันไปเองเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นธรรม เราเพียรกระทำได้ ดังนั้นจงมีความประเสริฐในจิตในใจด้วยการเห็นพุทธะฟังพุทธะ การได้มีศรัทธาในพุทธะ การได้ศึกษาในสิกขาบทของพุทธะ สมาธิปัญญาศีลทานศีลภาวนาของญาติของโยม การได้อุปถากขอรับใช้พระพุทธศาสนา เป็นการรับใช้ที่ประเสริฐเลิศล้ำ และการระลึกตามอนุสติคือคิดถึงระลึกถึงพิจารณาตามด้วยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถึงองค์พระศาสดา ตัวเราก็จะเป็นตัวเป็นเป็นจิตที่เป็นทิพย์ เมื่อจิตเป็นทิพย์ก็จะส่งออกมาจากออกมาสู่กาย ผ่อนคลายสงบระงับไม่กระวนกระวาย ส่งออกไปทางวาจา พูดมีเหตุมีผลเกิดเป็นศีลเป็นสมาธิขึ้นมาหล่อหลวมเป็นหนึ่ง เชื่อมโยงกันไปเชื่อมโยงกันมา ธรรมนี้เกื้อกูลกัน